แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าว นายภูมิธรรม เวชยชัย พร้อมวรวัจน์ สส.แพร่เขต 3 ลุยเมืองแพร่ ติดตามโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำแม่ปะยาง ซ่อมสะพานจากเหตุน้ำท่วมค่ะ ภูมิธรรมลุยเมืองแพร่ ติดตามโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำแม่ปะยาง ซ่อมสะพานจากเหตุน้ำท่วม ชงของงบ 4.5 ล้าน ดำเนินการลดผลกระทบประชาชน ส่งผลผลิตการเกษตรค่ะ เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 ที่จังหวัดแพร่ นายภูมิไทย เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ลงพื้นที่กำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคตามนโยบายรัฐบาล ในพื้นที่เขตตรวจราชการที่ 16 จังหวัดแพร่ใน 2 จุด จุดแรกโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ปะยาง บ้านแม่ขมิง ตำบลสรอย อำเภอวังชิ้น เพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้ง และการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริ โดยดูความเหมาะสมของโครงการที่เสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ 2568 งบกลางรายการเงินสำรองเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น โดยมีนายวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุล สส.แพร่เขต 3 พรรคเพื่อไทยรอต้อนรับ และพลโทศิรภพ สุภวานิช เจ้ากรมการทหารช่าง บรรยายสรุปผลการดำเนินงาน จากนั้นชมการบริหารจัดการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ปะยาง เพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร และปล่อยปลาตะเพียนขาว 50,000 ตัว เพื่อขยายพันธุ์สัตว์น้ำ และเป็นแหล่งอาหารให้ประชาชนในพื้นที่ค่ะ ซึ่งโครงการนี้ประชาชนร่วมกับภาครัฐเรียนรู้การบริหารจัดการน้ำชุมชน ตามแนวพระราชดำริกับมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชนมาวิเคราะห์ วางแผนแก้ปัญหาน้ำ โดยฟื้นฟูป่าต้นน้ำในพื้นที่ 389 ไร่ สร้างฝายชะลอความชุ่มชื้นปีละ 100 ฝาย มีสระแก้มลิงด้านล่างอีก 40 สระ ทำให้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และปรับเปลี่ยนการปลูกพืชเชิงเดี่ยว มาทำการเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ เกิดผลผลิตที่หลากหลาย สร้างรายได้รวมทั้งชุมชนมากถึง 7.75 ล้านบาทต่อปีค่ะ จากนั้นนายภูมิธรรมลงพื้นที่จุดที่ 2 ติดตามโครงการซ่อมแซมฟื้นฟูเหตุจากอุทกภัย สะพานข้ามลำห้วยแม่ลาน ชุมชนบ้านใหม่ ตลาดเชื่อมชุมชนบ้านบนนา หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านปิน อำเภอลอง โดยมีนายสมชัย เลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ต้อนรับ โดยโครงการนี้เป็นการฟื้นฟูจากเหตุน้ำท่วมเมื่อเดือนกันยายนในปี 2566 ส่งผลให้โครงการตอม่อตับกลางทรุดตัวและเอียง ประชาชน 831 ครัวเรือน 2,165 คน ไม่สามารถใช้เส้นทางนี้สัญจร กระทบต่อการลำเลียงพืชผลทางการเกษตรในพื้นที่ และไม่สามารถรับน้ำหนักรถบรรทุกได้ค่ะ โดยทั้งสองโครงการนี้ นายวรวัจน์เจ้าของเขตพื้นที่ได้รับข้อมูลจากสอบจ.เขตรับผิดชอบ จึงเสนอขอโครงการซ่อมแซมฟื้นฟู งบประมาณ 4,560,000 บาท เมื่อได้รับการจัดสรรงบประมาณแล้ว สามารถดำเนินการได้ทันทีค่ะ โดยใช้แบบจากเทศบาลตำบลบ้านปิน ซึ่งเป็นแบบมาตรฐานงานสะพานสำหรับอปท.ของกรมทางหลวงชนบทดำเนินการซ่อมแซมค่ะ
ที่มี ตัวอย่างที่ ครับใช้ความร่วมมือ นะครับ ความร่วมมือที่ดีนี้สามารถแก้ปัญหาได้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ควรจะทำให้มันกว้างขวางที่สุดในจังหวัดแพร่เป็นโมเดลขึ้นมานะครับจะได้เอาไปเผยแพร่ขยายให้พื้นที่ต่างๆใช้ ก็คิดว่านี่เป็นตัวอย่างที่มีความสำคัญของคนในการแก้ปัญหา ที่ตรงจุดที่พี่น้องประชาชนได้ใช้นะครับแล้วก็มีโรงเรียนมีการให้ความรู้และทุกคนก็สามารถที่จะ เป็นศักยภาพของตัวเองเข้ามาช่วยแก้ปัญหา เขาเองเขารู้อยู่แล้วเป็นความเพราะฉะนั้นการเข้าใจปัญหานั้นอยากน้องดำเนินการ ก็ต้องขอบคุณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ แล้วก็ขอบคุณ ท่าน ซึ่ง มูลนิธิ